ไปก้านกบได้มันมีพี่น้องเอ้ย ไป
มึงเอาปืนเลยนะ
ปืนปืนมันบ่แตกมีสามพันบ่แตก
เขาเขาเลย กูได้
มาหมดไป มามา โอ้หนูหนูสิ้นหนูสิ้นอุ้ย โอ้ยหนูท้องขาวมันยังน้อยอยู่
โอ้ยเห็ดมาเห็ดฟาดทิ่ม
เตะ เตะขวดเตะขวดเตะขวดไว้ ตื่มกันตื่มกัน
ว่า
ไอเหลี่ยมขายบท
ตัวใหญ่โหโอ้ยมัน
ใส่ก่อน ไปเลย
เลี้ยงลงน้ำเลี้ยงกบเป็นเลี้ยงมาตีมัน
เด็ดแหละ
ไปมีอะไรมี
เร็วเร็วเร็วแล่นแล่นแล่น
เร็วเร็ว
จับหัวไม้ครับ โอ้นี่นี่นี่ได้มายิงยศเลย เอาเดี๋ยวส่งเลย
ดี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 ไหมดี ไอ้เมย์เลยไหม
คอยเห็นมันบินไปทับเลยนะ โอ้ยอย่าบันตาปล่อยท่าปล่อย โอ้ยตายรถ
มางมไหม
งมให้ยังละปานมาสิอยู่บอกเก่าล่ะ
เออล่ะโอ้ลากสลามนี่ขนาดนี้โอ้มันก็มีเจ้าแล้วสลามตีนเหี่ยวมายีสุภาพ อืม ทึกเลยมันขนาด อืม คอยว่าเครียดนะแดงลงทีเลย ดังจุ้มหมด นี่แต่หอยขนาดนี้ มันคือบุเปียก
เออเมื่อก็อาบน้ำก็จังไปนะ เขาปิดจากโมงปิดจากทุ่ม
สี่ทุ่มล็อกดาวน์
อันนี้สองทุ่มกลัวแล้วเด้
ถ้าบล็อกดาวน์เลยสะ
สี่สามทุ่มเลยเด้
ต่างเลย
เป็นยังน้ำก็ยังบ่อาบ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าโยนเบิ่งจุดเดียวนะแม่
โอ้ย ดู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 
ตะข้อบ่
ไปขิง
เออยังมาเค้งนะ
อ่ะจับสุดจับสุดแง่แล้วแม่ อ๋อโชว์ก่อนโชว์ก่อน อืมครับปลาคอครับปลาช่อน
โอ้ย
ซัมบีแข้งเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมสำหำค่อยเลยบอกคักๆ ครับผม ตัวแรกครับตัวแรก
ตัวแรกของวันให้ตัวแรกของคืนมา
แต้มแรกครับแต้มแรก พอดีเจียวเลยครับผม
มีแต้มที่สอง
อ่ามือ จ้าขึ้นหากเอา
สลามมาได้
ล้างให้เรา
งมแล้วมึงดิ
งมแล้ว
ตาบอดจะบันทึกให้ได้บ่
จังไดบ่ได้ ผู้ช่วยปลามันอยู่มันกินยอดผักบัวผักบุ้งหนาบลงไปกิน
ยอดผักบัว
วันนี้วันนี้
<laughs> ยอดผักบัวเนอะ
ปลาตาบอดตาบอด โอ้น้ำอุ่นเนาะ พบน้ำอุ่นเลยดึงฉลามนี่ จองเว้นก่อนกูสิมาโค้งอยู่ดอก เมื่ออื่นในแบบมันเสยกู ตัวซ้ำพามือนี่แหละปลาตองหัวหน้าเลย
ฉันเห็นอยู่น่ะลูก
มันบอนฮะ
บ่แม่นปลาเสื่อมบ่
ปลาตองเลย
ที่ตัวได้หั่น
เอออยู่นี่แหละ
ตัวใหญ่ๆหั่น
เออ ปลาตองนะฮะขาวๆอย่างเงี้ย เอาที่เป็นชนะ
จอบบอลหน่อยสิ
เออจบบอนเอา
สลามมาดูขึ้น
เอาขึ้นเมดมันจังบอนฮะปลาตองฮะ
บ่ซ้ำหมุดสลามมาแล้วเนาะ
อืม เอาสลามขึ้นแล้วมันบอนมันบวบขึ้นบวบขึ้น มันชนะควงตั้งหลายบาทบ่ทานแหมันน้อย
ที่เจ้าคนใช่
แต่สามสี่คนนี่นะ นี่นะมันถึกตัวนี้นะมันจะบ่ได้ทันที นี่แน่เขาไม่นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละอยู่นี่แหละ
เลือดเขาไม่นี่แหละ
เอาไปค้อนไหมไปค้อนไหม ไม่โกนนี่บ่
นี่แหละ
เอาไม่โกนอยู่ในโกนโยนลงน้ำรถเสือกูเนี่ย
โอ้ มันมีเลย แน่เขา
เรายังละจะที่อยู่นะอยู่นะ
โอ้ยมันไม่ได้ โกนโกนที่บ่มีสร้าง
มีโกนบ่
โอ้ไม่ดี
ไปไป
โอ้โหหลายขนาด
มันออกแล้ววะ
บ่ออกล่ะ
หกหกบานนี่มันก็เล่นออกบานทางที่จัก
โอ้
ยังทอดจุดกันมามาสี่จีน
บ่ทอดมันบ่ได้มาฟังพี่
มีพวกมีไฟใส่
เขาโกน
บุเขา มีมีกูน
นี่ซอกกลางเห็นบ่ เนี่ยมาซอกกลางนี่จอยนี่นี่นี่ซอกกลางนี่ซอกกลางนี่
อีทีมาดูหัวหน้าแต่นี่ทำว่ามันมี
จิบ จิบทอนน้ำมันเนาะ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยเอาเลย
อืม
อยู่ในหันบ่
อืมดีดีดีคอยบอกอยู่ดีอยู่ของกลาง
นี่ดี
ดีครับโอ้ยเตรียมสองเอาสู้ย่างศูนย์พันมัด บอกวันบอกมันหนูแม่บอก
เออ
เอาเอาใส่เลยใส่เลย ลูกไปวะ
หัวหัวหน้าเอ้ย หัวขนาด
ดีหูมันโอ้ยบอกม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 อก
ฮัดใส่คอนพุ่น
อืมมา
ฮัดใส่คอนพุ่น
โอ้ยดีได้หดเกียงบาทเนี่ย
มันบ่ตายได้หั่น
หยิบคอมัน
ใส่คอนพุ่นนะมี
มาตายแบบนี้นะ
โอ้มันบ่ตายนะ
เซ็ตแล้ววะ
มันเซ็ตที่ซั่น
อ่ะ
ตายแล้วตาหลุดออกแล้ว
คือมันมันจังเซ็ตมัน ไปจิบเจือน่ะบ่ได้สแต็กมันเด้ มันตัวก็มีเบ้อเออ
ผมว่ามันตาย
ตัวบ่เคยเห็นบ่หนูตัว
เอาโซโนโซโนโซโน
ผมว่า
โอ้ยเลือดเต็มค่อยเลยผู้
ใส่
คู่
ตายแล้ววะโอ้ย
ยังมึงแค่เจ้าของกูได้ใส่เยอะด้วย
มันไปแล้วบ่ได้ส้แต็กได้นี่
โอ อ่า
แก้มสองแก้มสอง
เรียบร้อยใส่กงใส่กงไว้ โอ้
เหม็นขนาดนี้ของมันเนาะ
เลือดเต็มแข้งค่อยอยู่
เอาไปต้มใส่ปลาข้อเฮามื้ออื่นเนาะ
โอ้ยผ้าผ้าครับ
รอบที่เรื่องๆอะไรวะ
รักแล
ไอ้นี่สีแดง ดอกงานเหรอ
งานวันนี้ กบนานะครับ โลปลาย
จักตัวนะ สี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแต้มนะครับ วันนี้โลกว่าๆ กบนาครับ
ตายเลย
ได้หนูหนูท้องขาวหนึ่งตัว
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีไก่ป่ามาให้ชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
กดสับตะไคร้
กดกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับ
สับตะไคร้สับหัวขา
อยู่ภาษาคือเก่า ขอบคุณครับ